อีหยังอันนี้ฮะ
หอย
หอย
อืม
ก็หอยหอยดินหอยเรือ
หอยลีลา
หอยเรือ
<laughs>
กินข้าวแล้วว่าสิขึ้นภูจักสิได้ขึ้นจักบ่มื้อนี้เนาะ พันมองเพิ่นกะเวียกยังหลายอยู่
เพิ่นว่า
ก็ได้คิดว่าสิขึ้นสี่โมงเช้าบ่พันเฮียง
ถ้าบ่ได้ขึ้นมื้อนี้ขึ้นสี่โมงเช้าเลย
คันบ่ได้ขึ้นมื้อนี้เนาะ
ไปเด้อ
ไปแต่เด็ก อันนี้ซีนหมูทุกคน
หมูปลา
ซีนหมูปลา
อู้ถ่ายตอนมาอยู่
กราบทักทายสบายดี เอฟ ซี เมิดสุขูสุคน มื้อนี้เฮาก็สิได้กะเกียม สัมภาระทุกคน คือเฮาสิแป้งรถและก็สิกะเกียมไว้นะ แป้งรถและก็สิไปซื้อน้ำมันไว้ เพื่อสิได้ขึ้นภูมื้ออื่น มื้ออื่นนี่เพิ่นว่าสิขึ้นตอนสี่โมงเช้านะทุกคน สำหรับมื้อนี้เฮาก็มีแต่สิซื้อเครื่องก็คือ เครื่องสิเฮ็ดเรือแหน่ และก็ เหล็กซอกเหล็กซี่พวกจักสตอกจักสตินทุกคนก็สิกะเกียมไว้หมดเลยมื้อนี้หั้นนะ หลังจากนั้นทางพันเฮียงเพิ่นว่าสี่โมงเช้าสิได้เดินทางทุกคนเอาก่อนอื่นเฮาสิได้ไปแป้งรถไถก่อนทุกคนเอ้ยเพราะว่าขึ้นภูรอบนั้นก็เกือบบ่รอด เกือบบ่รอดแป้งหันแป้งนี่เกือบปีนนี่ก็ปานนั้นน็อตก็หาย ตอนนี้เฮาก็สิไปซื้อน็อตแหน่ หันใส่ไม้หมดนะทุกคนเอาแบบสบายๆเลยไป ไปก่อนอื่นไปรับชมนำกันทุกคน
ตอกส่งบ่ลงบ่
มีบ่เหล็กส่ง เขามีเหล็กส่งลง เขามีเหล็กส่งแล้วเอาผ้ามาพอนี่เฮาสิพันทิมนี่ พันเจือดทิมพันชั้นพันเจือดทิมแล้วก็ตีลงเลย
ใช้สันผานั่นนี่
โอ้บ่ได้นั่นนี่ หนึ่ง
เดี๋ยวพันไก่ได้ เดี๋ยวพันไก่เล็ก ห่วยกูอยากผ่ากู
มีช้างอยู่หรอแถวนี้เนาะ
เฮ้ยออกไปไร อืม
แต่ว่าตามแล้วเลยได้หันเนาะ ฮะ
อืมตำล่ามันนี่อ่ะ
เนี่ยบ่ทันได้ส่งเลยบ่
อืม ออกแล้วฮะ
ช่องลง บ่นะช่องลง น่ะ
เก่งไปได้เนาะ
ฮะไปเลยบาดเดียว
บัดเดียวเท่านั้น
ช่วยเลยบอก
<laughs> ออกเลยทางนี้ น่ะ
เรียบร้อย
เอาไปประกอบบาดนี้ก็ได้
ไปบ้าน การนั่น
ใกล้กับตอกตะปูตัวนี้แล้วละเป็นแบบ
เอา
บ่มันสิถือบ่เลย
ถึง
บ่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 ป้ามือเจ้า ป้ามาบ่ขอให้ปาน
มันต้องเอาตัวผู้ออกแล้วสิ
เออ ขอเฮ็ดว่าขอให้ยามมันขอยัดแป้นสีซื่อๆนี่เอาเอาตอกตอกแห่มันก็บ่กล้า
อืม พีละอยู่พีละ
อ่าอยู่เบ็ดปลาที่ปูลง
ที่ช่างแหละสวดลวดอีกแหละ
เป็นลง บ่แม่นนะเนี่ยนั่นน่ะ
นี่
ตอกไม้ถอดเอา นี่
เออ
เป็นยัง
นี่
เบิ่งลงมา
นี่บาดนี้เบิ่ง นี่ เอ้าบาดนี้
ทื่นมันแบบนี้ นั่น
นี่หาดอกน้อมมันยิบเข้าสกันนี้บัดนี้ ยิบเข้านี่เนาะ
สี่ดอกห้าดอกพู
อะไรหัวปูมือไอ้
<laughs>
หืม
ลองเบิ่ง
เขายันหัวปูมือเจ้าหัน
ไอ้กี่เอาหุบมือนี่แหละ
ตอกหั่น
อืม
โอ้
ตอกตอกตอกหลายดอก
คักแล้วปะ
สามดอก
ใส่สามดอกไปเลย
มือเด้
บ่มีก็ให้มีหาเอาให้มี
อืม
เบ็ดเอาสมันขด
ว้ามียันขดกูเด้อ
โอ้เอาจีเอาอีก
ยันขดอยู่เด้อตัวนี้
โอ้เจียวอีกทุกคนจักลาดว่าแล้ว
อ่า ว้า
พอแล้วเบิ่งสองดอก
พอบ่
ดอกพี่บ่
พอแล้วพอแล้ว
ดอกไรอันนี้มันสีขางมันสี
ดอกเดียวก็พอมั้งทางเลยตอกวางกลาง
นะ
เรียบร้อยเอาโกย
<laughs> โมเมนต์เป็นน้ำคนตอกไป
เป็นน้ำตะปู
เป็นน้ำตะปุ
อืม
ตะปุเก่าเด้
ลงมา
แต่เก่าของเก่านี่แห้งขักได้เนาะ
ลงมาเนี่ยบางอย่างทานตะนาง
แม่น
อืม
ทานตะนางปวดโลด ไม่ได้
โอ้ได้ทรงผมใหม่เลยรอเนาะบัดนี้เนาะ ได้ทรงผมใหม่แล้ว เอฟ ซี บ่จือเลยบัดนี้
หัวมางอกเลยสิ
สีดำคือหวายลีต้นหย่อมหันสีมันจะออกสีขาว มันหย่อมไปหย่อมมาขึ้นสีดำมันเลย
เจ๊
ห้อยเรือ บ่ได้บ่ถือถาดนี่ก็เจ็บกระเพาะได้นี่เจ็บท้องกระบุนเนาะ
เนื้อไม่ท้อง ดังเที่ยวเขา
อีหยังอันนี้ฮะ
หอย
หอย
ก็หอยหอยดินหอยเรือ
หอยลีลา
หอยเรือ กินข้าวแล้วว่าสิขึ้นภูจักสิได้ขึ้นจักบ่มื้อนี้เนาะ พันมองเพิ่นกะเวียกยังหลายอยู่
เพิ่นว่า
ไปได้คิดว่าสิขึ้นสี่โมงเช้าบ่พันเฮียง
ถ้าบ่ได้ขึ้นมื้อนี้ขึ้นสี่โมงเช้าเลย
คันบ่ได้ขึ้นมื้อนี้เนาะ
ไปเด้อ
ไปแต่เด็ก อันนี้ซีนหมูทุกคน
หมูปลา
ซีนหมูปลา
นี่ถ่ายตอนมาอยู่
ห้อยนี่เบาลากินบ่ได้ได้เป็นไข่นี่เจ็บกระเพาะ
อืมเคยสิพาบักจก
อืม
ไก่ตัวนี้บ่เจ้าสิถือฮะ
อืม
เป็นจังไดเขาเจ้าว่าบ่ได้ขึ้นได้บ่นี่
อืม
บ่ได้ขึ้น
คือว่าบ่ได้ขึ้น
พันมองว่าบ่อื่น
อ๋อ ผ่านมองว่ามื้ออื่น
พันมองว่าบ่อื่น
เพิ่นเพิ่นค่ายังผ่านมอง
เพิ่นว่ายังเฮ็ดเวียกบ่แล้วบ่ฮู้ว่าเวียกหยัง
โอ้เออมื้ออื่นก็มื้ออื่น
บ่อื่นก็บ่อื่นแล้วเนาะ
เออ
ใช่แหละกระตุกฮะ
อืม
กระตุก
กระตุกยัง
ว่าสิไปซื้อน้ำมัน
ซื้อน้ำมันบ่
แม่น
เบิ่งสิหาให้
เอามา สิไปซื้อน้ำมันก่อนทุกคน กะเกียมไว้ก็ว่าแม่นนะ บืนเพิ่นว่าสิไปแต่สี่โมง สิไปซื้อปั๊มนอกนี่แหละ งดไว้คูบอลเลยบ่นี่
อืม เพราะว่าเสื่องเขาสิล็อกล็อกล็อกไว้เด้ เครื่องของเฮา ภละเฮามันต้องหลาย อันหลายอย่าง
บืออื่นนี่สิขึ้นสี่โมงนี่มันสิคืออยู่บ่บืออื่นนี่
อืม
สิได้ตื่นอยู่บ่
ยังบ่ตื่น
พอเท่าสี่โมงเช้า พอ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 สำนัน
เป็นยังบ่ตื่นสิลูก โทรศัพท์ตั้งไว้มี
ไปหอดตีนผู้ผู้ที่แจ้ง
เจ๊ เอ้ยบัด
น็อตแนทนี่ต้องได้เบิ่งทุกอย่าง พันทองแล้วไก่มาแล้วก็สิเอากลับแล้วบัดนี้เนาะ ธงพ่อใหญ่จอย เกี่ยมไว้เลย เราจะบ่ฮู้นะทุกคน ว่าบ่ได้ขึ้นมึงสิบอกเพิ่นก่อน บ่ได้ขึ้นมื้อนี้
บ่ได้ขึ้น
แม่น ธงเอาไว้โลดธง
ฮะ
ธงเจ้าเอาไว้โลด บ่ได้ขึ้นมื้ออื่นขึ้นแต่สี่โมง บ่ได้ขึ้นก็ดีคือกันทุกคนเฮาจังสิได้แพ็กยาใส่ธง โอ้แพ็กลายแหละนี่ อันนี้เป็นยาพื้นเมือง ตัวนี้จะเป็น ดีกระเพาะ อันนี้เจ็บหัวเข่าหัวขาน่าจะเป็นประดง ประดง สีมันจะบ่คือกันนะ นี่ ตัวนี้เป็นสีแดงตัวนี้ออกสี ขาวหน่อยจังหน่อย แห้งแล้วมีแต่สีแพ็คใส่ถุงต่อเลยบัดนี้ ผู้ใดเป็นโรคนั้นโรคนี้ก็บูชาเอาได้ทุกคน บูชาได้เนาะ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็สิได้มาตอกต่อ มันยังบ่แน่นบ่พอส่ำนี้
บ่แม่นตอกบอลสิเฮาสิล็อกเสือกใส่
ล็อกเสือกใส่
เออ
เอาแบบมาตรฐานเลยเนาะ
เออ เพราะว่าคันฉันแล้วเฮาหาบอลสิผูกก็บ่มี
อืม โอ้สร้างรถบ่ได้นี่
บ่
อ๋อสั่งให้
สั่งให้ซื่อๆ
<laughs> สิขึ้นภูนำบ่ได้นี่ฮะ
สิไปไสเลย ขึ้นแล้วเฮ้ย
โอ้คิดว่าบ่ได้ขึ้นดอก
สิไปไสเลย
สิไปซื้อน้ำมัน
ขึ้นนั่นแหละ
บ่ฮู้ทางไปไปบ่ไปนำกัน
ไปจะได้สิซักเครื่องก็ตีเครื่อง
สักสักเครื่องบ่
เออเครื่องมาแต่ผู้ท่านได้ซัก
โอ้สักเพื่อในเด้อสัตว์เด้อ
เออ
เอาเท่าไรแหละนี่ฮะ อย่าว่าเอาสามแสน เสียสองแสนบ่ ขึ้นดีๆดูเอาสองเรือสาม
สามแสนก็ได้เพื่อของเพื่อรถไถพันมองเนี่ย
เอาสามแสนเนาะ ไปซื้อน้ำมันบัดนี้ทุกคน ปืนทางผ่านเพิ่นว่าสิไปแต่สี่โมงเช้า มื้อนี้เพิ่นให้กะเกียบ ทั้งพอเพิ่นไปเอาน้ำมันรถจักรทั้งเฮาไปเอาน้ำมันรถไถแบ่งกันไป ฮอดปั๊มแล้วทุกคน เอาสามแสน เพราะว่าเฮาแก่ใหม่หลายอย่างทุกคน ใหม่เหือแน่ใหม่นั่นใหม่นี่เนาะเฮาต้องซื้อสกัวไว้หลายๆ แปดลิตรเลยทุกคน เก้าลิตร สิบลิตร โอ้ได้หลายลิตรเติบได้สัน สามแสนนี่มันสิบ่ถึงสิบห้าลิตรพุ่นบ่เนาะ
อืม
สิบหกลิตรปลาย สิบห้าลิตร ห้าร้อยห้าช่างนี่หั่นบ่บ่เป็น สิบห้าลิตรและแบบไรเว้าดูเว้าสู่ฟังดู
ห้าร้อยกีบ
โอ้ห้าร้อยกีบ
แม่น
หลายเติบอ่ะ
ใจ
เดินทางก่อนบาดนี้
เออ
หอดเทือนแหละทุกคน จากลิตรจะตัดไหมถ้าจะตัดถึก จากลิตรนี่
มาจากดอก
ย่อมึงดู ประมาณว่าสามแสน
สามแสนบ่นี่
สามแสนจากลิตรสิถึก
โอ้พี่
ใส่ เห็นบ่
นี่ดิ
โอ้
สมควรเติบ
สิบห้าลิตร แล้วก็ว่าบ่เป็นต่อไปมักหาแล้วก็มักศูนย์แล้วก็มักหาเอิ้นว่าแนวใด
ยังสิบห้าดิ
เอ้านี่มันเขียนว่า สิบห้านี่ และศูนย์มักหาอีกนี่และมักศูนย์มักหานี่สิว่าว่าบ่ได้ สิบห้าลิตรและบ่ได้ต่อไป
แล้ว
<laughs> ว่าบ่เป็นคือกันทุกคนเลย
ได้ก็เอาแล้วนะ
เจ้าเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ฮะฮะ ยังบ่สบายบ่
ยังบ่อยากเต็มที่ปานใด
บ่อยากเต็มที่
แม่น
บ่ขึ้นมื้อนี้ก็ดีคือกันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
คันมื้ออื่นเป็นจังซี่แล้วเจ้าเมื่อเด้อขอเจ้าบ่ได้เมื่อ
<laughs> เอาจากก็เมื่อนำแล้วเนาะ
เมื่อบ่ได้
บ่ โอเคฟังเบิ่งมื้ออื่น
สิไปส่งอัน คิวรถโดยสารนี่ ไปลงหลักสาม
อืมอืม
ยิ่งแต่หลักสามไปลงเก่งกอกยิ่งแต่เก่งกอกไปลงเมืองส้น
มันสิบ่ยากโพดบ่
เมียเจ้ามาหับเอ้าบัดนี่
มันสิบ่ยากโพดบ่
บ่บ่ยาก
อืม
เอาจังสันเด้อ
<laughs>
งัวพันเฮียงนี่เนาะ เจ้าของก็บ่เอาเมียจักเถื่อ มันเป็นตุ่มนะว่าอันนี้ อ้าเป็นตุ่ม เต็มโตเลยคันว่าคนกับพยาธิ เป็นพยาธิเป็นตุ่มเป็นตุ่ม แบบนี้เคยเห็นแต่ในเฟซ จุงเอาดูบ่ละสิได้อยู่บ่ น่าจะยังได้อยู่แต่ว่าเล็กน้อย
ได้อยู่ได้อยู่
ค่อยๆไปเด้อ ไปละไป
มา
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้
ได้อยู่
คือจังว่าได้นักขา
น้ำมกน้ำมันก็ซื้อมาเป็นที่เหียบหอยแหละทุกคน น็อตก็ใส่ใหม่หมด ตอกเฮือนตอกซ่านมันนี่ถือว่าสำเร็จสมบูรณ์ มีแต่ว่ามื้ออื่นเช้าเฮาก็สิได้เดินทางแต่สี่โมง เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจังได๋ก็ฝากไปติดตามคลิปหน้าสำหรับ อี พี นี้บ่าวสัญญาสิได้จบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี